สวัสดีครับ มือกลองครับ
สวัสดีครับโอ
โอ้โห วันนี้เขาจะมาดูปัญหาว่าป้อไปตีกลองวันนี้ขอรีวิวชุดกลองกัน
้ ได้เลยได้เลย
เอาราคาได้แต่เนอะ
โอ้อันนี้ของร็อกกี้ก่อนนะ
ของอย่างเหรอ
ร็อกกี้
ฮีฮอล็อกกี้
ร็อกกี้
มาเริ่มจาก snare ครับแค่
แม่นพ่อนี่
snare ใบนี้ประมาณเท่าไหร่ครับป้อ
อันนี้อยู่ตกอยู่สามแสนสอง
ฮะ
สามแสนสอง
snare นี่นะ
เออ
สามแสนสองเรามาดูคาเบลโอ้คาเบลนี่เก่าสีที่อาจจะมาแปลงนี่อันนี้เท่าไหร่
แม่น ไหน อันนี้มาสักตะได้เนี่ย
เท่าไหร่
อันนี้แสนห้า
แสนห้า
แสนห้า
เอาเรามาดูกันต่อครับที่ฉาบครับผมแหม
หันมันน้อยนี่นะพริกขี้หนู
เท่าไหร่
อันเนี้ยเจ็ดแสนสองก่อน
ฮะ
มา
ฟังเสียงทอมครับฟังเสียงทอมโอ้อันอย่างแง่นอะไรต่าง
เออเท่าอันนี้แค่แค่ยังแบบพอตั้งแต่น่ะ
ๆเท่าไหร่เนี่ย
เออนะอันนี้อันนี้บอแปะอันนี้ห้าแสนละนะสองแกนเนี่ย
ทอม อ่า จ้ะ
อืมอันนี้
เรื่องอื่นมาว่าฮะ
อันไหน
เรื่องอื่นแล้วว่าเราเรียนโกนโจทย์นี่เคยเนี่ยวันนี้เนี่ยเอานะปะเบอร์ปะเบอร์เนี่ย
ไหน โอ้อันเนี้ย
เออ
จานนี้สามหมื่นกันนะเนี่ยเออแล้วเลโก้เนี่ยเนี่ยมันจะเลโก้ธรรมดานะ
เออ
อันนี้เลโก้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้กู้กับกู้นี้นี่ห้าหมื่นสองเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ
เออ โอ้โหไปมากล่องเฮลร็อกกี้นี่แปลงสุดๆเนาะ
โอ้ยที่เฮามาเนี่ยเป็นล้าน
แล้วที่ขายคู่นี่เหรอ
นะ
เนี่ย
อันนี้ของอันนี้ของจากเมืองนอกของเพิ่นมาอันนี้ของต่างประเทศทั้งนั้นเพราะใส่มือ
กะ อ๋อนี่พ่อสั่งแยกมา
เสียงมันใสเสียงมันใสอะไรอ่ะ
ที่เมี่ยงเบอร์นี่นะ
เออจะไปลื่นมันน่ะเนี่ย
กะ
เนี่ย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 
โอ้นะ
เนี่ย
กล่องแก้เป็นห้าแสนไปไม่ใช่ขี้เมี่ยง
เนี่ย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 อันนี้ห้าแสนแปดเลยเนี่ย
โอ้โหบอกไอ้อย่างควันสกอตเทปก็จะหมด
โอ้สกอตเทปของเปิ้ลมาเจ้าอย่างเฮาเฮานี่ดำคือลือ
กะ
ของเปิ้ลสีฟ้า
กะแปลว่าชุดนี้ถ้าขายอยากได้ชุดนี้ตกอยู่ประมาณล้านหน่อย
เออ อ่าล้านล้านสี่ล้านสามนะประมาณนี้เออมั้งเนี้ย
เนาะ ประมาณชุดนี้อ๋อตุโป๊ะแสนหน่อย
ประมาณเออช่วงเนี้ย เอออะไร
เปิดไปแล้วพิธีด่ะ
เอาไปแล้วได้กันแถมนี่ตัวเนอะ
ฮะ
แถมที่ปลานี่ตัวเนี่ยในสีฟ้านี่ปลา
ป้อภาษาอังกฤษเป็นห้องมิวใช่ไหม
อ่ามิวปัส
ฮะ
มิวปัส
อ๋อไง
อ่ามิวปัส
โอ้ไม้ก่อนเลยเข้าแท้เนี่ย
เฮ้ากูนี่ไม่ได้อันนี้ฮักษาวันนี้ยังดีเนี่ย
แล้วกูนี่เหรอ
กูเนี้ยอันเนี้ยที่แปลงที่สูแล้วเก็บไว้มาห้ามดีมาออกเล่นด้วย
กะ
เออ
มัน
อันนี้สี่แสนสามนะ
มันมีแค่หอยบูพอนั่นเนี่ยมันไปสี่แสนสามกู้สองร้อยห้าสิบเหมือนกันเนี่ย
ไหน อันนี้สีน้ำตาลอันนี้สีส้ม
กะ
เออ
ไปบ้านย่างแปลงหมดแล้วครับน้อง
ยังแปลงทั้งหมด
ใครเขาได้ถามมีป้อได้เลยเตรียมตังค์ไว้เลยเนาะ
ของ เออได้เลย แม่นของถูกเขามามาใช้
อ๋อแปลว่าใครถ้าใครมีตังค์ประมาณล้านไปกับสองล้าน
เออเกือบเกือบไปเกือบไปอ่ะ
มีตังค์มาได้บอต้องเง่าเลยเนาะซื้อเลยเนาะ
เออเออ